จบตัวจี
หมวยจี โอจีไอจีไอโต้งรู้ป่ะเลย
ยื้อเท่เท่เท่ไก่อู้ ร้องเพลงได้ป่ะเนาะ
เฮ้ยแข่งอีก
ใจ
เดี๋ยวกูไม่มีภาพไอ้เหี้ย
ฟ้า เทวดา เอาไว้ นางฟ้า
มึงอย่าจับคอเดียวอ่ะ
ยาพี
ซูมตรงไหนวะซูม
สลาย
เฮ้ยหากปอตากูวางไว้ห้องปอกูเลย
อ่ะกุ้งซูมจ้ากุ้ง
ง่ายได้ เล่นเหมือนเหรอวะ
หาจับคอเดียวเลย
ร้องยังร้องไม่เป็นเลยอ่ะ
รู้
โอ้โห
ไป
ตอนนี้ดูไป
ไปเจอหัวใจ
ข้างนะ
ไว้ ฟ้า เทวดา ไว้
มึงไปไทยมึงเลิกไทยมึงแล้ว
สาวว่าไม่เจอ
ฟ้า
สุดท้าย
เธอมา
เดินกองประชุมกับ
ตาแกน
อู้
เดี๋ยวกันตอนหน้าเบล
แตกสลาย
กัดลุง ไหม
มาเล่นบอลไหม
ถึงคาบแล้วอะไร
หมดแล้ว
เออ
เหลือชั่วโมงนึง ชั่วโมงนึง
ไม่
นะกูทุบไม้ยังไม่เสร็จเลยหมดคาบแรกอ่ะ เออ ไงไหม
โซโล่โซโล่ 11หมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยทดสอบเครื่องเสียง ตัวเงี้ยอะไร
ของใครเลยของใคร
โอ้มีกิมด้วย
เป็นนาที
แน่
นอน ของไอ้ดำอ่ะ ของไอ้ดำ
มันไม่